แต่รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตร บัดนี้ได้ปักธงอบายมุข จุดที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว วันนี้ร่างกฎหมายพรบ Entertainment Complex เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี ผ่านในชั้นคณะรัฐมนตรีแล้ว จะเอาให้ได้ใช่ไหม จะให้ประเทศไทยกลายเป็นบ่อนการพนันของโลกให้ได้ใช่ไหม สิ่งที่ประชาชนเขาทักท้วงคัดค้านจะไม่เหลียวแลไม่ใส่ใจไม่ใยดีเลยอย่างนั้นใช่ไหม พิชิตชัยมงคลจตุพรพรหมพันธ์และกองทัพธรรมจึงได้ประกาศนับหนึ่งออกมาสู้กันระหว่างรัฐบาลที่ต้องการอบายมุขกับประชาชนที่ต้องการประเทศที่ทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริตและไม่นำพาสังคมลูกหลานของเราไปสู่ความเสี่ยง คนคนหนึ่งที่เคยพูดเรื่องนี้ด้วยท่าทีไม่เห็นด้วยกับการจะมีบ่อนกาสิโนถูกกฎหมายและเป็นคนคนเดียวกันกับที่เคยศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังเมื่อครั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คนคนนี้ชื่อว่านายเกียรติสิทธีอมรครับ นายเกียรติสิทธีอมรนั้นเคยได้รับมอบหมายให้ไปศึกษาเรื่องกาสิโนจากหลายๆประเทศ ว่ามันสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้คุ้มค่าไหม สร้างรายได้ให้รัฐดีไหมสร้างงานให้ประชาชนจริงจังไหม การเอาสิ่งที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาบนดินจะเป็นอย่างไร คุณเกียรติศึกษาละเอียดแล้วสรุปว่าประเทศไทยไม่ควรทำประเทศไทยไม่ควรทำ โดยที่คุณเกียรติสิทธีอมรบอกว่าสรุปให้ฟังแบบง่ายๆจากผลการศึกษาในประเทศที่เปิดกาสิโนถูกกฎหมาย ทั้งสหรัฐอเมริกายุโรปอังกฤษออสเตรเลียและอื่นๆ พบว่ามีผลกระทบหลายด้านดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ไอ้ที่คิดว่าการพนันใต้ดินจะหมดไปเมื่อเราเอาขึ้นมาบนดินมีบ่อนกาสิโนถูกกฎหมาย เกียรติสิทธีอมร บอกว่าพิสูจน์แล้วว่าไม่จริง การพนันใต้ดินยังคงอยู่เหมือนเดิม สอง พบว่ากลุ่มที่ไปเล่นการพนันเมื่อบ่อนถูกกฎหมายคือกลุ่มที่ไม่เคยเล่นใต้ดิน ผู้เล่นจึงเป็นกลุ่มใหม่ มันจึงไม่ได้ไปแก้ปัญหาคนกลุ่มเดิมครับ สาม มีปัญหาอาชญากรรมสูงขึ้น ต้องเพิ่มตำรวจในการดูแลความปลอดภัยมากขึ้น สี่ บางประเทศพบเด็กติดการพนันตั้งแต่อายุเพียง สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ปี เพราะว่าการพนันเข้าถึงง่าย ห้า ภาษีที่รัฐเก็บได้เพิ่มขึ้นไม่คุ้มกับงบประมาณที่ต้องเสียเพิ่มในการแก้ไขปัญหาสังคมและอาชญากรรมที่เพิ่มมากขึ้น หก ประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่คิดว่าจะได้พบว่าส่วนใหญ่เป็นประโยชน์ที่ตกอยู่กับนายทุนไม่ใช่รัฐหรือประชาชนคนไทย เจ็ด ประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมาไทยเป็นอันดับต้นๆได้ยืนยันอย่างเป็นทางการโดยเอกอัครราชทูตว่าถ้าให้เปิดกาสิโนแบบถูกกฎหมายจะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมายังประเทศไทย คุณเกียรติสิทธีอมรจึงบอกว่าผมอยากให้ทุกฝ่ายช่วยกันศึกษาให้ชัดเจนก่อนที่จะไปไกลกันกว่านี้เพราะผลกระทบที่เกิดจากประสบการณ์จริงในประเทศต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่เราวาดฝันอย่างสวยหรู ทุกประเทศต่างต้องกลับไปทบทวนนโยบายนี้ว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศจริงหรือไม่ หากจะสร้าง Entertainment Complex ที่ไม่มีกาสิโนเพื่อดึงดูดนักลงทุนนักท่องเที่ยวนั้น สามารถทำได้เพราะมันไม่สร้างผลกระทบทางสังคม สำหรับคนที่คิดจะสนับสนุนให้การตั้งกาสิโนถูกกฎหมายต้องถามว่าคุณพร้อมที่จะรับผิดชอบกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยหรือไม่ คุณเกียรติสิทธีอมรจบท้ายว่าผมไม่อยากเห็นเราสร้างมรดกบาปให้แก่ลูกหลานของเรานะครับ ชัดเจนเหลือเกินท่านผู้ชมครับ จึงอยู่ที่เรา เราทุกคนจะร่วมกันทำให้ชัดเจนด้วยการประกาศว่าไม่เอากาสิโนหรือไม่ ประกาศได้ตอนนี้เลยครับ ในช่องแสดงความคิดเห็น ใครไม่เอากาสิโนจงประกาศเลยว่าไม่เอากาสิโน และ ไม่เอาอุ๊งอิ๊ง เชิญครับ แต่ถ้าใครคิดว่าเอออะมีก็ดีเหมือนกันก็พิมพ์เลยว่าเอากาสิโน เป็นเวลาที่ประชาชนจะได้ส่งเสียงความต้องการของตัวเองออกมา ใช้สิทธิ์นี้กันครับ ใครไม่เอากาสิโนพิมพ์ว่าไม่เอากาสิโนใครเอากาสิโนพิมพ์เลยว่าเอากาสิโน เชิญพิมพ์ได้เลยนะครับ